ถือว่ายังพิจารณาใช้เงินเป็นอยู่นะครับเชลซีเหมือนจะไม่สู้ราคาไคเซโด100 ล้านปอนด์นะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดอะการ์เดียนครับบอกว่าไบรตันต้องการค่าตัวอย่างน้อย100 ล้านปอนด์เพื่อปล่อยตัวมอยเซสไคเซโดแต่ว่าเชลซียืนยันจะไม่จ่ายเงินจำนวนนี้ครับมันแพงเกินไป ซัมเมอร์นี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเชลซีวางตัวไคเซโดไว้เป็นเป้าหมายหลักตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้เรียบร้อยตั้งแต่สัปดาห์ก่อนครับและอยู่ระหว่างเข้าเจรจาราคากับไบรตันอยู่เชลซีคาดว่าจะได้ค่าตัวราวๆ80 ล้านปอนด์จะเพียงพอในการคว้าตัวไคเซโดแต่ตอนนี้เจออุปสรรคเพราะว่าไบรตันเรียกร้องไม่ต่ำกว่า100 ล้านปอนด์นะครับรายงานก็บอกเพิ่มเติมมาว่าไบรตันกำหนดค่าตัวนี้โดยใช้ดีแคนไรท์นักเตะในตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยที่มีอายุมากกว่าอีก3 ปีเพิ่งย้ายจากเวสต์แฮมไปอาร์เซนอลด้วยราคา105 ล้านปอนด์นอกจากนั้นครับไบรตันยังอ้างอิงจากเอนโซ เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์ชาวเจนไตน์ที่เชลซีจ่ายเงิน 106.8 ล้านปอนด์ซื้อมาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาจะบอกว่าช่วงเดือนมกราคมอาร์เซนอลก็เคยเสนอ70 ล้านปอนด์เพื่อซื้อไคเซโดมาแล้วนะครับแต่โดนไบรตันปฏิเสธกลับไปจากนั้นเนี่ยไบรตันก็จับไคเซโดต่อสัญญาออกไปจนถึงปี 2027 พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 12 เดือนไคเซโดครับค้าแข้งในถิ่นเอเม็กซ์สเตเดียมมาแล้ว2ฤดูกาลลงเล่นไป53 นัดหลังย้ายมาจากอินดิเพนเดนเต้นะครับทีมบ้านเกิดด้วยค่าตัวเพียงแค่4 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันครับทางเชลซีไม่ต้องการจ่ายเงินแพงไปกว่าที่พวกเขาคาดเอาไว้เพราะว่าในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วครับซื้อมาร์คคูคูเรยาเข้ามาด้วยราคา62 ล้านปอนด์นะครับแต่ฟอร์มยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยแล้วพอวินสแตนลีย์ครับหัวหน้าฝ่ายขายของเชลซีที่เข้าดำรงตำแหน่งเมื่อปีก่อนมาพร้อมกับแกรมพอตเตอร์ที่เป็นที่รู้จักของฝั่งไบรตันเป็นอย่างดีและมุ่งมั่นจะหาข้อสรุปเรื่องไคเซโดให้ได้แต่ว่ายังไงก็ตามครับเชลซีไม่ต้องการแนบลีวายโควิลวัย20 ปีซึ่งไบรตันเนี่ยกำลังให้ความสนใจในตัวนักเตะอยู่ในดีลเหมือนกันนะครับแถมยังต้องการมอบสัญญาระยะยาวให้กับลีวายโควิลอีกด้วยสุดท้ายสัปดาห์หน้าครับเชลซีมีกำหนดนัดเจรจากับเป้าหมายกองกลางอีกคนหนึ่งก็คือกาบรีเวกาจากเซลตาบิโกที่มีค่าฉีกสัญญาประมาณ 34.4 ล้านปอนด์นะครับโอ้โหต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของมอยเซสไกเซโดกับเชลซีพอมีความเป็นไปได้หรือเปล่าครับไบรตันต้องการต่ำๆ100 ล้านปอนด์ครับสูงจัดๆเลยต้องมาตามว่าจะปิดได้ไหม